ก็สวัสดีครับพบกับช่องพังน้องเมย์นะครับวันนี้ก็มาส่ง ครอบครัวน้องขนุนนะครับกับสุรินทร์นะครับ นี่ก็จะพา ขึ้นรถนะครับโดยก็รถมีสี่คันนะครับจะมีรถพ่วงด้วยคันหนึ่งนะครับขนของนะครับรถพ่วงของเรา นี่ พาคุณยายขึ้นไปแล้วนะครับ คุณยายทองคำนะครับขึ้นไปก่อนนะครับนี่ ยายของเราก็ ก็ไม่ไม่กลัวนะครับไม่กลัว ขึ้นรถแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะมี ควานช้างนะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องกันครับ
มามารับกับ เอาผู้ใหญ่หมู่บ้านแกนนำมารับ เลยนะครับผม
นี่นะครับก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณยายทองคำก็จะขึ้นก่อนนะครับ ก็จะขุดดินก็ ทำเป็นที่ขึ้นน้องช้างนะครับ ทั้งสี่เชือกนะครับก็จะกลับสุรินทร์นะครับ ก็จะพาคุณยายออมทรัพย์นะครับไปขึ้นรถต่ออีกเชือกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ กำลังพาคุณยายเดินไปอยู่นะครับ คุณยายก็ไม่กลัวนะครับไม่กลัวรถเท่าไหร่ หาที่ขึ้นอยู่ครับตอนนี้ ก็ขึ้นง่ายนะครับ ขึ้นง่ายอยู่นะครับ เดินไปทางโน้นครับนี่จะมีที่ขึ้น ให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแมคโครมาขุดเป็น ขึ้นเป็นดินนะครับเอาดินขึ้นมา
ว่าของเขาในหัวหน้า
นี่ครับนี่ ขึ้นง่ายนะครับคุณยายออมทรัพย์ เนี่ย นี่นะครับก็ขึ้นเป็นซี่ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณยายออมทรัพย์
ทานด้วยที่บ้านนะครับ ก็ขึ้นง่ายนะครับผม ขึ้นรถนะครับก็ขึ้นง่าย
ก็จะใส่โซ่ครับ
เอานั่งอยู่เท่านั้นละฟุกมึงฟุก
นั่งนั่งนั่งไปหอดสุรินทร์เลยบ่
อ่ะฟุกเสาขั้นนี้ด้วยอ่ะฟุก ฮะ
นี่ครับก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็มีท่านสารวัตรก็มาร่วมด้วยช่วยกันส่งน้องช้างกลับสุรินทร์ครับวันนี้สารวัตรท่านสารวัตรก็มาจาก ห้วยใหญ่ครับ
ครับนี่ก็จะพาน้องมีนากับ น้องทองทิพย์นะครับไปขึ้นรถนะครับ เดินไปแล้วนะครับสองเชือกครับ
ดูครับ
ก็ตอนนี้ก็ยัง เดินวนไปทางนู้นครับเดินวนไปทางนู้น
ยูทูบเบอร์ก็จะเยอะหน่อยนะครับผม
นี่นะครับเออขึ้นง่ายครับขึ้นง่าย
มีหลายช่อง เดินหน้าด้วย พี่มีนา ขึ้นรถง่ายครับ
ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว
ง่ายทุกเชือกสงสัยอยากจะกลับบ้านนานแล้ว
อืม นี่ครับ
สงสัยอยากจะกลับบ้านนานแล้วนะครับ
ก็ขึ้นง่ายนะครับทั้งสองเชือกเลยครับ น้องสมาธิกับน้องมีนานะครับก็
สงสัยอยากกลับบ้านนานแล้วครับผมเพราะว่าขึ้นรถง่ายมากๆเลย
เนี่ยเดินขึ้นรถแล้วนะครับนี่
ลาก่อนครับ
ขึ้นเร็วมาก
โปะสู้คน
ขึ้นเลยก็ขี่เลยครับ นี่ครับ ก็จะทำการ save นะครับทำการ save ก็จะมัดเชือกครับมัดเชือกให้ น้องช้างทั้งสองเชือกครับ นี่ครับ ทั้งสองเชือกก็ขึ้นง่ายมากครับเดินขึ้นตามกันเลยนะครับตอนนี้ ก็จะมัดเชือกคอก่อนนะครับพอดีก็ต้อง โอ้ยขี้เต็มเลยครับ <laughs> ขึ้นรถก็ ขี้เลย นี่นะครับนี่ก็จะมีรถทั้งหมดสี่คันนะครับก็จะมีรถพ่วงด้วยนะครับรถพ่วงก็จะ ขนของนะครับขนของ ก็จะเป็นสังกะสี เป็น เครื่องใช้ต่างๆนะครับ ทำการ มัดขามัด ขาไว้นะครับก็ รถพ่วงก็จะเดินทางไปก่อนนะครับนี่ ก็จะมีรถพ่วงคันหนึ่งนะครับก็ขนของเต็มรถเลยนะครับทั้งสอง ก็มีแม่กับลูกก็ขนของเต็มรถเลยนะครับ โอ้นะครับก็มีรถม้าด้วยนะครับ
อันนั้นแม่มึงได้ขังว่าอันซุ่มน่ะนะปิวถิ่มเนี่ยน่ะ ได้มัดบ่น่ะนะ
นี่นะครับ โอ้กำลังไปครับ แล้วก็จะ
บอกมันโลกแรกโลกแรกอยู่นะ
นี่รถพ่วงก็จะตั้งหน้าแล้วนะครับตั้งหน้า เดินทางแล้วนะครับ โอนครับน้องช้าง ทั้งสี่เชือกก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชาวช้างมาช่วยกันด้วยนะครับมาช่วยกัน เก็บข้าวเก็บของนะครับ สองคันนี้ก็จะมีสับปะรดด้วยนะครับให้น้องช้างทานไป ตามทางนะครับ ครับ
ไปเพียง
ก็จะเตรียมตัวแล้วนะครับนี่ครับ
บ่เชื่อ
เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านที่สุรินทร์นะครับ
เอ๊ะตัวนั้นกับกูนอนน้ำบังคับเลยตูโน่
ช้างทั้งสี่เชือกก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องช้างทั้งสี่เชือก
เออคุณข้านั่น
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นน้องพรทิพย์กับน้องมีนานะครับ ทางนู้นก็จะเป็น
คนเราใหญ่มากเลยนะครับ
คุณยายทองคำนะครับ อีก
อ่าครับผมเชื่อ
ทางนึงก็จะเป็น
รอผมหน่อยโอ้
อีกคุณยายหนึ่งนะครับ
เฮ็ดยังอยู่ดอก
อยู่ทางโน้นนะครับอยู่ติดกันเลยครับ
ต้องรีบไปแต่เช้า
กำลังทักทายกันนะครับ
ครับผมขึ้นทาง
ชูงวงขึ้นครับ
ผมลืม อยู่มอไซค์ เรามาขึ้นใหม่
นี่ครับ รถทั้ง สี่คันก็เตรียมตัวแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะกลับสุรินทร์แล้ว นี่ครับ นี่ครับก็จะมีรถสิบล้อครับเป็นรถสิบล้อแล้วก็นี่คันหนึ่งก็รถหกล้อนะครับ แล้วก็จะมีรถพ่วงด้วยนะครับคันหนึ่ง รถพ่วงก็จะเข็นของนะครับเข็นของ
ผมแปลเข้าไปผม ผมหาที่ สิบขวดได้ไหม
นี่นะครับก็เตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะครับ นี่เตรียมที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ ทางของเราก็ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะออกเดินทางกลับสุรินทร์เนาะครับสุรินทร์บ้านเกิดนะครับ ทางโน้นก็จะเป็น รถขนของนะครับ นี่ครับก็ ทำการ เอามอไซค์ขึ้นนะครับพอดีลืมมอไซค์เมื่อกี้ครับลืมมอไซค์ ก็เลย ยังไม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ นะครับเราก็มาให้ดู บรรยากาศเนาะครับควานช้าง มาช่วยนะครับช่วย ครอบครัวน้องขนุนนะครับได้ มาส่งครอบครัวน้องขนุนกลับ สุรินทร์นะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ เกือบจะเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงเวลาเดินทางแล้วนะครับ ก็นี่นะครับก็กำลังจะออกเดินทางนะครับนี่ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องขนุนด้วยนะครับก็ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ ช่างของเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็กำลังจะกลับสุรินทร์ครับสุรินทร์บ้านเกิดแล้วนะครับก็ นำช้างขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คความเรียบร้อยแล้วก็จะ นำน้องช้างครับกลับบ้านแล้วนะ นี่ครับ รถทั้งสี่ คันก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องขนุนด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ ช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับน้องช้างก็จะขึ้นรถ กลับบ้านแล้วนะครับกลับสุรินทร์นะครับกลับสุรินทร์บ้านเกิดแล้วนะครับ
จะเคลื่อนขบวนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาแปดนาฬิกานะครับผมนะครับ แปดนาฬิกา ห้านาทีนะครับผมนะครับ เราก็จะเคลื่อนขบวนแล้วนะครับผม
ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับก็ แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ